คำง่ายๆแต่ความหมายสุดลึกล้ำคำง่ายๆที่เธอใช้ประจำซ้ำไปซ้ำมา เจ็บช้ำปางตาย แต่เธอไม่เคยสิ่งไม่เคยเข้าใจ ไม่เคยจะไม่รู้ไม่เคยจะไม่เห็นมีใครเขาทุกทนพิษของคำคน ลายแรงแค่ไหน เอาสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนนะครับผมเซนโซเซฮะ หมั่นไส้ในความหล่อของตัวเองจังเลยเนี่ย ช่วงนี้นะถ้าจะให้พูดถึงอะไรที่มันฮิตๆกันเหรอช่วงนี้เขาจะมีนี่อยู่คนเคยเห็นหูฟัง True Wireless ไหมที่เขาเรียกกันว่า True Wireless อะไม่ใช่ของ True Move นะคนละอันกันหูฟัง True Wireless เนี่ยมันเป็นหูฟังที่ลักษณะคือเป็นบลูทูธใช้สองข้างนะฟังเพลงดูหนังเล่นเกมทำอะไรก็ได้นะวันนี้เรามีหูฟัง True Wireless มาแนะนำอยู่รุ่นหนึ่งครับตัวนี้เจ๋งมากราคาถูกจับต้องได้สบายๆคุณสมบัติน่าสนใจมากเลยครับนั่นก็คือ หูฟัง Fantech Mithril True Wireless นะครับตัวนี้นะครับฮึ คือหูฟังที่เราจะมาแนะนำกันวันนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าหูฟัง Mithril เนี่ยมีอะไรดีๆบ้างมาแนะนำกันนะฮะหน้ากล่องก็บอกว่ามันเป็นหูฟัง tx-1 Mithril True Wireless เริ่มจากข้างกล่องกันก่อนเลยตัวนี้เขาบอกว่าเขาใช้เทคโนโลยี Crystal Clear Deep Bass ก็คือเสียงของเขาเนี่ยจะสามารถให้เสียงที่แบบว่าส่งพลังมากมีเสียงเบสมีเสียงอะไรครบเลยเสียงแหลมแบบว่าโอเคนะคือแบบไม่ป๋องแป่งอันนี้ที่เขาบอกมานะแล้วก็มี Ergonomic Fit ก็คือความฟิตของเขาเนี่ยฟิตพอดีหูคือแบบจะทำอะไรแล้วไม่หลุดอะไรประมาณนี้นะแล้วก็มี Voice Assistant คือระบบเสียงพูดด้วยบอกเราเหมือนประมาณว่าไอ้นี่ทำงานนะไอ้นี่ปิดแล้วไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีบอกนะแล้วก็ใช้เทคโนโลยี ยู เอส บี Type C Charge นะมันก็จะชาร์จได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับสามารถใช้งานได้ยาวนานถึงห้าชั่วโมงต่อเนื่องกันหรือ standby อยู่ได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับว้าวดูรายละเอียดกันคร่าวๆแล้วเนาะในหน้ากล่องเดี๋ยวเราจะแกะดูภายในกันเลยนะฮะเราจะมาแกะพร้อมๆกันเลยครับผมอ่ามานี่ ชืบ แกะออกมาครับผมเขาก็จะห่อซีลมาอย่างนี้ฮะเห็นไหม อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไรนะ ชืบในนี้ครับเขาก็จะมีเป็นตัวแท่นชาร์จเป็นกล่องที่เอาไว้ชาร์จนะหูฟัง True Wireless เนี่ยทุกตัวมันจะมีมาตรฐานอย่างนี้อยู่แล้วคือเป็นกล่องชาร์จนะแล้วก็จะมีหูฟังอยู่ข้างในนี่เสียบเข้าไปมันก็จะชาร์จผ่านกล่องได้เลยไอ้กล่องนี้มันก็เหมือนกับเป็น power bank ไปเลยนะอะไรอย่างนี้นะครับคือไม่ใช้งานเมื่อไหร่ก็เอามาเก็บมันก็จะชาร์จของมันเอง นะ มีตัวนี้นะครับ เสร็จปุ๊บมาดูข้างในกันต่อว่ามีอะไรไม่ได้มีแค่นี้ครับผม อืม นี่เขามีสายชาร์จให้ด้วยครับผม สายชาร์จ ชาร์จ สายชาร์จเป็นแบบ ยู เอส บี นะฮะ อ่า ต่อ ยู เอส บี อย่างนี้นะครับ แล้วก็เข้ากับ ยู เอส บี Type C อันนี้ก็จะต่อเข้ากับตัว กล่องเมื่อสักครู่นี้ที่เราให้ดูกันไปนะฮะ ไปชาร์จกับคอมก็ได้ หรือว่าจะต่ออะแดปเตอร์มือถือชาร์จในเต้าเสียบไฟก็ได้นะฮะ ความยาวประมาณ หนึ่ง เมตรนะฮะ มีอีก มีอีกข้างในยังไม่จบแค่นี้ครับผม นี่เขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ เหมือนฟองน้ำอ่ะ <laughs> เรียกอะไรวะ ตัวฟองน้ำนะ มีไซส์ให้เลือก เอส เอ็ม แอล นะ ขนาดเล็กกลางใหญ่นะฮะ มีให้เลือกเลยนะ โอเค แล้วก็มีนี่ใบรับประกันครับผม มีใบรับประกันอยู่ในนี้ด้วย แล้วก็คู่มือฮะ คู่มือเขาจะมีบอกวิธีใช้ เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ อ่า มีการบอกว่าสถานะไฟสีแดง เป็นแบตเตอรี่เต็ม สถานะกระพริบสี่ครั้ง แบตเตอรี่เหลือ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะ ก็จะมีข้อมูลบอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดที่ตัวหูฟังกันเลยดีกว่า นี่ หูฟังนะครับ หูฟังของเราตัวจะเล็กกระทัดรัดน่ารักอย่างนี้ไม่มีสายนะฮะ อืม น่ารักไหมนี่พกพาไปไหนก็ได้สะดวก เนี่ย เวลาเราพกไปไหนเราก็พกแค่นี้ ชาร์จแบตก็เอาหูฟังใส่ในเต้านี้มันก็ชาร์จได้เองแล้วนะ อันนี้ชาร์จจนเต็มแล้วแหละ ไฟมันเลยไม่ติด จะบอกว่าจริงๆเนี่ยตอนที่เราได้มาใหม่นะครับ ตรงแม่เหล็กที่ชาร์จเนี่ยมันจะมีพลาสติกติดอยู่นะครับ ทุกคนอย่าลืมแกะออกด้วยนะครับ ผมพลาดครับผม มาครั้งแรกเสียบเสร็จปุ๊บชาร์จเลยฮะ ลืมแกะพลาสติกออก ผลสรุปก็คือชาร์จไปเถอะทั้งวัน ชาร์จยังไงก็ไม่เต็มนะ จริงๆเขาชาร์จแค่หนึ่งชั่วโมงก็เต็มแล้ว อยู่ได้ยาวห้าชั่วโมงเลยนะ ก็แกะพลาสติกออกก่อนนะ แล้วค่อยมาชาร์จนะฮะ เราถึงจะได้ใช้หูฟังกันนะทีนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีในการเชื่อมต่อเจ้าหูฟังตัวนี้ง่ายๆกันเลยนะฮะมาเอาหูฟังออกมา วิธีใช้งานครับ เสียบเข้าไปในหูเลยฮะ โอเค แตะไปทีนึงจึ๊บ มันเปิดแล้วครับผม มันเปิดใช้งาน เวลาจะเปิดเนี่ยต้องเปิดสองข้างนะ อย่าเปิดข้างเดียวนะฮะ เปิดข้างเดียวก็จะฟังได้แค่ข้างเดียวนะ ต้องเปิดสองข้างนะครับ เรามาดูวิธีในการเชื่อมต่อกันนะฮะ ง่ายๆเลยนะครับ แค่เปิดบลูทูธขึ้นมาครับผมชึบ อ่า เปิดบลูทูธมาหาสัญญาณแป๊บหนึ่ง อ่า search มาทีนี้เราก็จะเห็น Fantech Mithril อยู่นะฮะนี่ ถ้าเกิดไม่เจอให้รีสัญญาณใหม่ รีสัญญาณที่ตัวหูฟังกดค้าง สิบถึงสิบห้า วินาทีนะ มันจะรีสัญญาณให้ใหม่นะฮะ อ่า ถ้าเกิดเจอแล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับ เรียบร้อย มันขึ้นแล้ว Connected ตอนนี้มันจะมีคนบอกด้วยนะ มันจะมีเสียงบอกอยู่ในหูฟังนะฮะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราเล่นเพลงเรียบร้อยแล้วฮะ ได้ยินชัดเจนสองข้างเลย คือเสียงก็ออกมาค่อนข้างจะดีด้วยนะ เสียงโอเคมากเลยนะฮะ แล้วก็จะบอกว่าหูฟังนี้เขามีลูกเล่นด้วยนะครับ ลูกเล่นเขาไม่ธรรมดาฮะ เขาสามารถ touch control ได้นะ คือแตะเพื่อหยุด อันนี้เพลงเล่นอยู่นะ แตะที่หูฟังได้เลย ไม่ต้องควักมือถือขึ้นมานะ แตะหูฟังเสร็จปุ๊บเพลงหยุดฮะ ถ้าอยากจะเล่นต่อ แตะหูฟังต่อ เล่นต่อได้เลยเห็นไหม ถ้าอยากจะปิดนะครับ แตะสามวิครับ อ่า power off ไปแล้วตอนนี้ ก็จะเปลี่ยนมาเล่นในมือถือแทนนะ เพราะว่าเจ้าหูฟังนี้ปิดไปแล้วนะฮะ โอเค หยุดก่อน เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เพลง และนี่ก็คือหูฟัง Fantech tx-1 Mithril นั่นเองนะครับผม ยังมีอีกนะ ไม่ใช่แค่นี้นะครับ นั่นก็คือเจ้านี่เนี่ยเขาบอกว่าเขาให้เสียงแบบว่าเสียงทุ้ม เสียงที่สมดุลพอดีมาก คือไม่ทุ้มเกินไม่แหลมเกิน เป็นหูฟังที่เสียงโอเคระดับหนึ่งเลยนะ เท่าที่เราลองฟังนะเนี่ยสามารถฟังสีฝีเท้า ฟังเสียงเครื่องบินบินผ่านหรือฟังอะไรเงี้ยในเกม Coin Master เอ้ยไม่ใช่ ในเกม พับ จี Mobile ได้อย่างดีเลยนะครับ อันนี้คือลองเล่นลอง test เองเรียบร้อยแล้วนะฮะ ได้ที่หนึ่งด้วยนะ พับ จี Mobile นะไปลองมาแล้วนะฮะ นี่ Coin Master นะเมื่อกี้พูดผิด Among Us ก็ไม่เกี่ยวนะ Among Us เกมพวกนี้ปั่นประสาทได้อย่างเดียวนะ ใช้เสียงในการช่วยไม่ได้นะพวกนี้ อีกอย่างก็คือเจ้าหูฟัง tx-1 เนี่ยมีเทคโนโลยีกันน้ำได้ในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ ก็คือสามารถกันละอองน้ำได้ อย่างเหงื่อหรือแบบว่าละอองฝนเล็กน้อยอะไรเงี้ยสามารถกันได้นะครับ แต่ไม่ถึงขนาดแบบว่าจับไปโยนลงน้ำอะไรอย่างนี้เลยนะ น้องว่ายน้ำไม่เป็นนะ อย่าแกล้งน้องนะ เทคโนโลยีต่อมาก็คือ Ergonomic Fit นะครับ ใส่พอดีหูเลยนะครับ สามารถระเบิดอารมณ์แบบว่าสุดเหวี่ยงได้เต็มที่เลยนะ ไม่ว่าจะหัวร้อนจากอะไรก็แล้วแต่นะ ตบหน้าตัวเองแรงๆ ไม่หลุดเขย่าหัว โยกหัวแบบชาวร็อก ไม่หลุด ไม่หลุด เอาง่ายๆ สรุปก็คือมันฟิตพอดีหูมันไม่หลุด เรามาดูคุณสมบัติข้อต่อมากันเลยดีกว่า เขามาพร้อมกับ ยู เอส บี Type C ใช่ไหม เวลาชาร์จเนี่ยเขาจะไว ไวมากๆเลย เรียกได้ว่าชาร์จแค่ สิบ นาทีนะครับ สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง เก้าสิบ นาทีด้วยกันนะ เออ อย่างสุดท้ายก็คือเทคโนโลยี Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาค่อนข้างจะเสถียรนะ ใช้งานได้รวดเร็วมาก คือเสียงไม่มีอาการที่แบบว่าเสียงไม่ตรงกับภาพอะไรเงี้ย แล้วก็เสถียรดีด้วยนะ นี่ก็คือคุณสมบัติทั้งหมดนะครับที่มีอยู่ในเจ้าตัว Fantech tx-1 Mithril นะฮะ ถ้าถามว่าคุ้มไหมกับราคาบอกเลยตรงนี้เลยว่าราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับผม ถามว่าราคานี้คุ้มไหม หูฟัง True Wireless ทั่วไปเนี่ยปกติราคาก็จะอยู่ที่ประมาณพันต้นๆจนถึงหมื่นเลยก็มีนะ แล้วถ้าเกิดเทียบกับคุณสมบัติของค่ายอื่นๆเป็นยังไงบ้างนะฮะ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเทคโนโลยี Bluetooth ห้าจุดศูนย์ เนี่ยคือเป็นเทคโนโลยีมาตรฐานที่มีอยู่ในปัจจุบันนะฮะ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ ห้า ชั่วโมงเนี่ยถามว่าโอเคไหมในระดับนี้ปกติ True Wireless ทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงห้า ชั่วโมงอยู่แล้ว อันนี้ ห้า ชั่วโมงก็คือเกณฑ์แทบจะสูงสุดอยู่แล้วนะ อาจจะมีตัวสูงกว่านี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคแล้วนะ สูงแล้ว ส่วนมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ การกันน้ำเนี่ย ตัวอื่นก็มีตั้งแต่ ไอ พี เอ็กซ์ ศูนย์ จนถึง ไอ พี เอ็กซ์ แปด เลยก็มีนะครับ ถือว่ากลางๆนะ ไม่ไม่ไม่ได้ด้อยเกินไป แล้วก็ไม่ไม่ได้น้อยเกินไป ส่วนมาตรฐานเสียง เสียงนี่ถือว่าโอเคนะ ถ้าเทียบกับหูฟังทั่วทั่วทั่วไป เป็นหูฟังอย่างนี้ก็ไม่ไม่น่าเกลียด เสียงคือโอเคเลย เสียงเบสครบ ไม่ใช่เสียงป่องแป่งนะ มันก็โอเคฟังได้นะ เสียงฝีเท้าเสียงอะไรเวลาเล่นเกมใช้ได้เลยดีตัวนี้นะทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ในราคา พันสองร้อยเก้าสิบ ผมบอกเลยว่าคุ้มครับผม เอาละครับก็จบกันไปกับเจ้าหูฟัง Fantech tx-1 Mithril แล้วนะฮะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมีอุปกรณ์อะไรดีๆมาแนะนำให้ดูกันอีกนะครับ ก็รอติดตามกันได้ในช่องของ Zenzozay นะฮะ ใครมาดูครั้งแรกอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนใครดูแล้วชอบใจกันช่วยกันกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละ review เสร็จแล้วเย้ ฟังเพลงต่อ